สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะ ช่วงนี้โควิดเราเก็บตัวอยู่บ้านเนาะเราก็จะตุนเสบียงโดยเฉพาะไข่นะคะนะเราเอาไปทำกับข้าวเสร็จแล้วมันเหลือใช่ไหมไข่เปลือกไข่ไก่แบบนี้นะคะเปลือกไข่ไก่สดทำอะไรได้เป็นปุ๋ยดีค่ะเอาไปใส่โคนต้นไม้เลย นะ นี่แหละนะคะเจนนี่ใส่เยอะมากโดยเฉพาะ เปลือกของหัวกุ้งนะคะนะหัวกุ้ง เปลือกกุ้งนะคะสดๆที่เราลอกออกมาจากตัวแล้วเราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะก็จะทำให้ ต้นไม้ของเรา งาม นี่นะจ๊ะเห็นไหม โอ้โหผักชีลาวงามมากนะก็เป็นเคล็ดลับนะคะเผื่อว่าใครอยากจะ เอาไปปฏิบัติดูก็ได้น้องเออใครยังไม่เคยเห็นเม็ดไอ้นี่มั่ง เขาเรียกอะไรอะย่านางเห็นไหมคะ สุกเปล่งปลั่งเห็นไหมเออเนี่ยปุ๋ยจากธรรมชาติเนี่ยนะจ๊ะกินแล้วอย่าทิ้งเอามาทำปุ๋ยนะ ก็จะงาม ปุ๋ยเปลือกไก่เอ้ยปุ๋ยเปลือกไข่